สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EasyMath-th นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาฝึกทำข้อสอบกันนะครับ ในข้อที่ 5.10 นะครับ ว่านนำโต๊ะรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าครับ มีความยาว 2 เมตร ด้านกว้าง 1 เมตร มาเรียงต่อกันดังรูปครับ เมื่อถึงรูปที่ 7 นะครับ โต๊ะที่เรียงต่อกันนะครับ มีความยาวรอบรูปกี่เมตรนะครับดูนะครับ โจทย์ให้อะไรมาครับโจทย์ให้รูปที่ 1 มานะครับ โต๊ะ 1 ตัวนะครับ มีความยาวรอบรูปเท่าไหร่ครับ 2 4 5 6นั่นเอง6นะครับ6 เมตรนะครับ6 เมตรนะครับ รูปที่2ล่ะครับ ด้านนี้ 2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  ด้านนี้ 1 ด้านนี้ 1 2 4 6 8 9 10 10 เมตรครับ รูปที่ 3 ครับ ด้านนี้ 2 2 2 2 2 2 ด้านนี้ 1 แล้วก็ด้านนี้อีก 1 นั่นเองนะครับ เท่าไหร่ครับ 2 4 6 8 10 12 13 14 14 เมตรนั่นเองนะครับ รูปนี้นะครับ ด้านนี้ 2 2 2 2 2 2 2 2 8 8บวก8เป็น16บวกอีก1บวกอีก1เป็นเท่าไหร่ครับรูปที่4 18 เมตรนั่นเองนะครับเขาถามหารูปที่เท่าไหร่ครับเขาถามหารูปที่ 7 เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาหาความสัมพันธ์กันก่อนนะครับ รูปที่ 1 ครับ รูปที่ 1 นะครับ มันคือ 6 นะครับ ยังดูไม่ออกแล้วครับ แต่รูปที่ 2 ครับ มันคือเท่าไหร่ครับ มันคือ 10 นั่นเองนะครับ มันเพิ่มขึ้นมาจากรูปที่ 1 นะครับ มันเพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่ครับ มันเพิ่มขึ้นมาบวก 4 นั่นเองใช่ไหมครับ ได้ 10 ใช่ไหมครับ 10 แล้วรูปที่ 3 ครับ จาก 10 ไป 10 เมตรไปเป็น 14 เมตร แสดงว่าบวกมาอีกเท่าไหร่ครับ บวกมาอีก 4 นั่นเองนะครับ 14 รูปที่จาก 3 ไป 4 นะครับ 14 ไป 18 แสดงว่าเพิ่มขึ้นมาอีกเท่าไหร่ครับ เพิ่มขึ้นมาอีก 4 เมตรนะครับ มันเพิ่มทุกๆ 4 เมตรนะครับ มันเพิ่มทุกๆ 4 เมตรนะครับ คิดได้ยังไงครับ รูปที่ 1 นะครับ ไอตัวที่มันตายตัวนะครับ มันก็คือ 2 เมตรนั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ พวกไอที่เป็น 1 กับ 1 เนี่ยครับ ที่เป็นด้านซ้ายกับด้านขวานะครับ มันตายตัวนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ2นะครับ ตายตัวนะครับ แล้วก็บวกด้วยเท่าไหร่ครับ4คูณด้วย 1 นั่นเองนะครับ จริงไหมครับ2บวก4คูณ1ได้ 6 จริงไหมครับ จริง เพราะฉะนั้นนะครับ มันเพิ่มทุกๆ 4 เมตรนะครับ พี่ก็จะเพิ่มเฉพาะตรงนี้นั่นเองนะครับเห็นไหมครับ เพิ่มทุกๆ 4 เมตร เพราะฉะนั้น 2 ตายตัวนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ก็เขียนไว้เหมือนเดิม เพิ่มมา 4 แสดงว่าจาก4คูณ1กลายเป็น4คูณ2นั่นเองนะครับ ได้ 10ไหมครับ4คูณ2ได้ 8 นะครับ8บวก2เป็น 10 นั่นเอง เพราะฉะนั้นเห็นความสัมพันธ์ยังครับ เห็นแล้วนะครับ 14 เท่ากับ 2 บวกด้วย4คูณ3นั่นเองนะครับ4 3 12 บวกอีก2เป็น 14 นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นหารูปที่ 7 ได้ยังครับ รูปที่ 7 นั่นเองนะครับ ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ ดูนะครับ รูปที่ 1 นะครับ แทนด้วย4คูณ1รูปที่ 2 แทนด้วย4คูณ2รูปที่ 3 แทนด้วย4คูณ3พวกนี้มันตายตัวหมดเลย เพราะฉะนั้นครับ เพราะฉะนั้นครับน้องๆแทนได้ยังไงครับรูปที่ 7 มันคือ 2 บวกด้วยเท่าไหร่ครับ4คูณ7นั่นเองนะครับได้เท่าไหร่ครับ4 7 28 28บวก2เป็นเท่าไหร่ครับ30หน่วยเป็นเมตรครับเป็นคำตอบนะครับ